สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น มีรายงานว่าหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาระบุว่าได้เสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของโควต้าพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด สี่ คน โดยหนึ่งในสี่รายชื่อปรากฏว่ามีชื่อของนายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคนั่งรัฐมนตรีด้วยนั้นกลับถูกหลายฝ่ายจับตามองย้อนถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ส่อขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่เนื่องจากเคยมีเหตุทุจริตในการสอบ ต่อมาได้มีมือดีปล่อยเอกสารหลุดในโลกออนไลน์ผ่าน ทวิต X ว่อนเน็ตซึ่งเป็นเอกสารคำสั่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่องลงโทษลบชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษารายละเอียดของเอกสารระบุว่าในการสอบไล่ภาคฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หัวหน้าตึกสอบ พี อาร์ เอ สองศูนย์หนึ่ง รายงานว่า ในกระบวนการสอบวิชา พี วาย หนึ่งศูนย์สาม เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คาบสอบที่ หนึ่ง ได้ตรวจพบนายสันติพร้อมพัฒน์รหัสประจำตัว สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สอง สี่ ให้บุคคลอื่นเข้าสอบแทนโดยการปลอมบัตรประจำตัวนักศึกษาและใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลตลอดชีพของกรมการขนส่งทางบกและใช้เป็นหลักฐานในการเข้าสอบ มหาวิทยาลัยได้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาสภามหาวิทยาลัยในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ หกหกสี่ ทับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องข้อปฏิบัติในการสอบไล่ข้อ หนึ่งจุดสองศูนย์ ซึ่งได้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันแล้วว่าอันเป็นการกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง ตามข้อ หก แห่งข้อบังคับมหาวิทยาลัยรามคำแหงว่าด้วยวินัยนักศึกษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงมีมติให้ลงโทษลบชื่อนายสันติพร้อมพัฒน์รหัสประจำตัว สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สอง สี่ ออกจากทะเบียนนักศึกษา ทั้งนี้ตั้งแต่การสอบปลายภาคฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ลงชื่อศาสตราจารย์รังสรรค์แสงสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง